ลูกค้าเห็นไหมคะ ไฟเดิมก็หล่อได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไฟก้างปลาอย่างเดียว ไฟ leader เขาก็สวยนะ ดูสินะ หล่อค่ะ เป็นเส้นสวยเฉี่ยวปราดเปรียว แล้วก็แต่งแบบนี้ไม่มีบวกราคาตัวรถนะคะ จบที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้น
สวัสดีค่ะพบกับช่องนับดาวโตโยต้านะคะแล้วก็ Fortuner อีกเช่นเคยนะคะ Fortuner ล้นหลามเหลือเกิน เพราะว่าเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องการแต่งรถ Fortuner ให้หล่อกับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะมาพร้อม LeaderG นะคะ สีเทาดำคันนี้นะคะ ที่เห็นก็คือ LeaderG สีเทาดำราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนแล้วก็แต่งแบบนี้ไม่มีบวกราคาตัวรถนะคะ จบที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้น สีที่ลูกค้าเห็นนี้เรียกว่าสีเทาดำค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการสีขาวมุกหรือว่าสีแดงเนี่ยราคาจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างหล่อขนาดไหนมาดูกันนะคะอ่าเริ่มต้นด้วยคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำสีเทาดำคันนี้นะคะมีการทำสีหลังคาดำด้วยนะอ่าสีเทาดำทำสีหลังคาดำก็เซตที่เราทำสีหลังคาดำก็จะเป็นหลังคาเสาเอกระจกมองข้างแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะให้กับคุณลูกค้าหรือว่าไม่ต้องการทำสีหลังคาดำก็สามารถ request มาได้เพราะว่าบางท่านอาจจะมองว่าสีเทามันเป็นสีที่เข้มแล้วไม่จำเป็นต้องทำสีหลังคาดำก็สามารถ request มาได้นะคะแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะคะในส่วนของไฟตัวนี้ใช้ไฟเดิมนะคะลูกค้ายังเลือกใช้ไฟเดิมอยู่ลูกค้าเห็นไหมคะไฟเดิมก็หล่อได้นะคะไม่จำเป็นต้องไฟก้างปลาอย่างเดียวไฟ leader เขาก็สวยนะดูสินะหล่อค่ะเป็นเส้นสวยเฉี่ยวปราดเปรียวแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งชุดแต่ง จี อาร์ Sport แบบเขี้ยวดำนะคะชุดแต่ง จี อาร์ Sport แบบเขี้ยวดำของเราก็จะมีเซ็ตชุดสเกิร์ตหน้าหลังแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกมาให้นะคะเซตนี้เรียกว่าชุดแต่ง จี อาร์ Sport แบบเขี้ยวดำนะคะแล้วก็บนฝากระโปรงเราก็ใส่โลโก้ Fortuner ดำเงามาให้นะคะส่วนตรงนี้นะคะเพิ่มความสปอร์ตหรูหราด้วยการอัปเกรดจากโลโก้โครเมียมเป็นโลโก้แก้วนะคะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ไม่บวกราคาตัวเราก็จัดแถมโลโก้แก้วให้ได้นะคะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะใครสนใจตัวนี้สามารถ request กันมาได้เลยนะคะแล้วก็ด้านข้างสาเหตุที่เราไม่ได้แบบบวกราคาตัวรถมากมายเพราะว่าเราก็ยังใช้ไฟเดิมหรือว่าตัว ล้อแม็กเดิมอยู่อันนี้ที่ลูกค้าเห็นคือล้อแม็กเดิมขอบสิบแปดพร้อมยาง Bridgestone นะคะเซตนี้มาเป็น Bridgestone เนาะก็จะมีสองเซตก็คือ Bridgestone หรือมิชลินถ้าเป็นขอบสิบแปดนะคะ original เดิมของเขาคือสิบแปดก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะอ่าใครต้องการล้อแบบนี้ก็สามารถคุยกันมาได้ และแล้วก็คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นคิ้วโครเมียมนะคะดาวก็จัดให้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นคิ้วโครเมียมของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกล้าแถมให้กับลูกค้าไม่มีปัญหากันแน่นอนนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะคิ้วโครเมียมตัวนี้นะคะแล้วก็ดูด้านข้างนะคะก็คือตัวนี้เราไม่ได้ใส่ล้อแม็กแต่ว่ามีทำสีหลังคาดำคิ้วโครเมียมมือจับเดิมเนาะก็ยังหล่ออยู่นะคะก็ยังหล่ออยู่มาดูในส่วนของข้างหลังกันค่ะเดี๋ยวข้างหลังนำเสนอก่อนรอบคันข้างหลังเนาะก็จะมีเป็นตัวคิ้วโครเมียมนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือการทำสีของสปอยเลอร์หลังเนาะก็ทำยาวมาถึงตรงนี้นะคะอ่าโลโก้นะคะโลโก้ของเรานะคะก็จะเป็นอัปเกรดจากโลโก้โครเมียมเป็นโลโก้แก้วเพื่อความสปอร์ตของตัวรถนะคะคาดเอวตัวนี้นะคะใช้สีดำเหมือนเดิมเป็นคาดเอวเดิมนะคะแล้วก็นี่คือชุดสเกิร์ตหลังของชุดแต่ง จี อาร์ Sport ก็มาแนวเรียบๆนะคะแนวเรียบๆสไตล์สวยหรูนะคะในส่วนของตัวนี้ก็มีติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมโจทย์ของลูกค้าคืออยากได้คิ้วโครเมียมชุดแต่งฝาท้ายไฟฟ้าไม่เปลี่ยนไฟแล้วดาวก็จัดให้ได้ เห็นไหมคะ ก็คืออย่างที่รีวิวมาเนาะก็เปิดจากฝาท้ายไฟฟ้าเปิดจากกุญแจแล้วก็มีระบบคลิกเซนเซอร์มาให้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นภายในสีดำอยู่แล้วเนาะส่วนกล่องนี้ก็คือกล่องโช้คเดิมซึ่งก็จะทำคืนลูกค้าไปนะคะ แล้วก็คันนี้มีความพิเศษนะคะลูกค้าติดตั้งพิเศษเลยนะคะจะเป็นการติดตั้ง Cruise Control นะคะลูกค้า request มาว่าอยากได้ Cruise Control ซึ่งตัวนี้จริงๆไม่มี Cruise Control นะคะในรุ่นของ LeaderG เดี๋ยวดาวพามาดูกันว่าติดตั้งแล้วเขาจะเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญ Cruise Control ตัวนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนี่ติดตั้งเข้าไปเป็นรุ่นติดตั้งพิเศษที่ลูกค้า request มาลูกค้าท่านใดที่เห็นอยู่อยากให้ LeaderG มี Cruise Control ก็สามารถ คุยกันได้นะคะอยากได้แบบไหนลูกค้า request มาได้เลยนะคะดาวสามารถจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าได้หล่อถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ LeaderG สีเทาทำหลังคาดำตัดดำแบบนี้หล่อๆคุมโทนแบบนี้ไม่บวกราคาตัวรถก็สามารถ request ดาวมาได้นะคะตามเบอร์โทรที่ดาวให้ไว้แล้วก็คันนี้นะคะซัพพลายเออร์โตโยต้ารับเพิ่ม สามหมื่น นะคะแล้วก็ลูกค้าประวัติดีโตโยต้าลิสซิ่งรับเพิ่ม สองหมื่น บาทค่ะคันนี้ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยากได้ rate ผ่อน rate ดาวสามารถทักทายดาวกันมาได้ตามลิงก์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะต่างจังหวัดซื้อได้นะคะโซนเราขายต่างจังหวัดเยอะแยะนะคะส่วนการส่งรถนะคะเราก็มีสไลด์หรือว่าบริการส่งรถในเขตบริการใกล้เคียงกรุงเทพปริมณฑลชลบุรีระยองเราสามารถส่งให้ได้หรือว่ารถสไลด์ราคามิตรภาพจากทางโชว์รูมนั่นเองนะคะหรืออยากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนไฟหล่อๆเท่ๆจัดโหลดจัดทรงสามารถทักดาวมาได้เลยมีให้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะวันนี้ลากันกับ Fortuner LeaderG คันนี้นะคะพรุ่งนี้ส่งมอบกันแล้ว เก้าทับเก้า นะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะได้ดูรถหล่อๆสวยๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ